อยากได้ในส่วนของบารมี เวลาเราพูดอะไรลูกน้องเชื่อ มันรู้สึกดีขึ้น ชีวิตเราดีขึ้น
ที่กำลังเป็นกระแสเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือการลงนะหน้าทองครอบพลักษ์เสริมความเป็นมงคลเสริมเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเอง ที่ลงไปใครเห็นแบบลงทั้งหน้า
อีกหนึ่งไฮไลท์มูที่สำคัญนะครับ เมื่อมาเยือนอุทยานพ่อแก่เงินล้านต้องมาที่จุดนี้เลยนะครับ เป็นการลงพันลักษณ์หน้าทอง เสริมเสน่ห์เรื่องราวของเมตตามหานิยมครับ นี่เลยนะครับ แบบที่ 1 ลงแผ่นทองที่หน้าผากเพียง1แผ่นนะ และแบบที่ 2 เป็นการลงแผ่นทองทั้ง 4 ตำแหน่งนะครับ บริเวณหน้าผาก 1 แก้มทั้งสองข้าง และริมฝีปาก ส่วนแบบที่ 3 นี่เรียกว่าขั้นสุดลงเต็มหน้าเลยนะครับจำง่ายๆนะฮะถ้าปิดแผ่นทองแค่แผ่นเดียวที่หน้าผากให้ไปเจิมกับพระอาจารย์ไกรสอนราชสีห์ส่วนถ้าปิดแผ่นทองทั้ง 4 ตำแหน่งและเต็มใบหน้า ก็ต้องให้ไปเจิมเสริมสิริมงคลข้อพลักษณ์หน้าทองกับอาจารย์ทองเอกแหละครับ
อยากได้ในส่วนของบารมี เวลาเราพูดอะไรลูกน้องเชื่อ ด้วยความตรงที่ว่าเราได้งานใหม่แล้วมันเป็นตำแหน่งงานที่อยู่ในส่วนของตรงที่ว่ามันต้องมีการพูดคุยสั่งงาน เวลาเราพูดอะไรวาจาเราศักดิ์สิทธิ์มันแล้วแต่ความเชื่อบุคคลค่ะที่มองตรงที่ว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นสบายใจทำเต็มที่กับพ่อแก่ก็คือเคยมาขอพรมันรู้สึกดีขึ้น ชีวิตเราดีขึ้น มันไม่จำเป็นต้องในเรื่องของโชคลาภอย่างเดียว หน้าที่การงานการค้าขายได้หมด พ่อแก่อวยพรให้หมด
ตอนแรกผมดูในโทรศัพท์ก่อนแล้วผมก็บอกพอได้ดังที่เราคิดแล้วก็มาแล้วกลับไปก็มีโชคอีกได้เยอะกว่าเก่าอีกก็มาอีกรอบผมนับถืออยู่แล้วนับถือพ่อแก่อยู่แล้วครับผมก็เลยเชื่อลองเปิดใจดูนะครับที่ใครยังไม่เคยลองเชื่อในสิ่งนี้ก็ผมแนะนำแล้วจะติดใจครับผม
เขาบอกว่าเขาเจิมไปเขาปังเขาเฮงก็เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ไม่ได้บอกว่าทุกท่านมาเจอมาลงนะแบบเต็มจัดเต็มจะปังทุกท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่บุญของท่านด้วย มันอยู่ที่กรรมของท่านด้วยประกอบกัน ถ้าเรามีศรัทธาแท้เจอของแท้ศรัทธาจริงบารมีพ่อแก่ไม่ทิ้งลูกทิ้งหลานอย่างแน่นอนนะ